สวัสดีครับผมสุธาบุตรงามนะครับ วันนี้มาตามงานนะครับ มาดู เกษตรกรที่เอาโสมแดงของเราไปใช้นะครับ วันนี้เราจะมาสอบถามความพอใจของเกษตรกรนะครับ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับเจ้าของที่นากันเลยนะครับ เดี๋ยวมาตามมาเลยครับ
แม่
สวัสดีครับ
คุณแม่บุญศรีสลาดเอี้ย
คุณแม่ชื่ออะไรนะครับผม
ชื่อแม่บุญศรีฉลาดเอื้อ
อยู่ตำบลอะไรนะครับ
ตำบลเมืองน้อย
อำเภอ
อำเภอทวัดบุรี
จังหวัด
จังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผมคุณแม่เอาโสมแดงมาใช้เนี่ย มีความประทับใจไหมครับ
มีความประทับใจเพราะว่าโสมแดงน่ะทำให้ข้าวต้นแข็ง แล้วก็ใบตั้ง
ใบตั้ง
ก็เขียวเขียวงาม
แล้วอะไรครับเขียว
ไม่ใช่เขียวดำนะ เขียวงาม
เขียวงามกอใหญ่ใบตั้งนะครับ
ค่ะ ก็ใหญ่ใบตั้ง
แล้ว
แล้วก็คุณภาพก็ดีเพราะว่าใบมันก็สีดี ต้นก็สีดี
ต้นสมบูรณ์ดีนะครับผม
สม บูรณ์ดี
ช่วย บอกเกษตรกรก่อนจะใช้กับหลังใช้เนี่ยคุณแม่มีความรู้สึกยังไงครับประทับใจไหม
ประทับใจค่ะ ก่อนใช้เนี่ย ก่อนใช้นี่ต้นข้าวมันไม่แข็งแรง
ไม่แข็งแรงนะครับ
ใบไม่ตั้ง
อ๋อใบไม่ตั้งครับ
ใส่ปุ๋ยมันจะใบ ลวกลงรั่วลง
อ๋อ รอลง
ใบอ่อน
อ๋อ
ใช้แล้วใบจะแข็ง ต้นจะสมบูรณ์แข็งแรง ใบตั้ง ต้นแข็งแรง
ครับ
สีสวย
คุณแม่บุญศรีเพิ่งเที่ยวนี้เพิ่งจะใช้เป็นครั้งแรกนะครับปีนี้ครับเพราะว่าพ่นไป3
ค่ะเป็นคำแรกค่ะ
ครั้งนะครับ ดูข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวให้ช่างภาพ ดูข้าวเนี่ย ดูนะครับ กอใหญ่ใบตั้งนะครับข้าวของคุณแม่บุญศรีที่บ้านหนองดินแดงอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม
ตำบลเมืองน้อยนะ นี่จะอำเภอตำบลมามี
สุดท้ายนี้นะครับอยากให้คุณแม่บุญศรีแนะนำเกษตรกรที่ ทำไร่ทำนาหรือทำพืชชนิดอื่นได้แนะนำให้ ท่านใช้โสมแดง ของเรานะครับอาหารพืชชีวภาพสกัด 100% นะครับ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับผม ช่วยแนะนำเกษตรกรหน่อยครับคุณแม่
แม่บอกว่า
เกษตรกรปลูกผัก ปลูกข้าว ปลูกทุกอย่างผลไม้ใบไม้ดอกไม้ใบใบผล ได้ผลดี ต้นแข็งแรง ลูกดก ต้นสวย <laughs> ใช่นะคะ เนี่ย
เดี๋ยว
ดี
สมแดง
ผมจะสอบถามคุณแม่ว่า คะแนนเต็มร้อยคุณแม่จะให้โสมแดงนี่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ให้ 90% ค่ะ
90% นะครับนี่คุณแม่เพิ่งจะใช้เป็นครั้งแรกด้วยนะครับ
ใช่ปีแรกนะ ใช่ปีแรกนะคะ
ใช้เป็นปีแรกก็รู้สึกประทับใจนะครับให้ถึง 90% สุดท้ายนี้ขอบคุณบริษัทโพลิน่านะครับที่ผลิตโสมแดงอะมิโนอาหารพืชชีวภาพสกัด 100% ใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับ ลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี